โอเค
จะให้พูดถึงงานฉลองมงคลวันนี้นิดนึงค่ะ มีคอนเซ็ปต์งานยังไงบ้าง
วันนี้เลยครับงานฉลองมงคล
คอนเซปต์งานอย่างกับจะเป็น exhibition นะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนไปเหมือน Another Land ค่ะ Another Land Wedding เหมือนแบบอยากนำทุกคนพาไปสู่โลกแห่งความรักที่เหนือจินตนาการของในกำหนดเวอร์ปะ
เวอร์มาก <laughs> ไหนเล่าสิว่าทำไมต้องเป็น Another ตอนแรก
ก็เพราะว่าคำว่า another อะค่ะมาจาก anoth ก็คือ A N O T H เป็นชื่อของเราสองคนที่เหมือนกันที่เคยบอกไปในงานมั่นน่ะนะคะปณตกับอโณทัยก็คือมีตัวอักษรเหมือนกันห้าตัว ก็เลยเป็นที่มาของธีมงานวันนี้ค่ะ
เห็นสีสันคือแบบสดใสมากเหมือนเป็นเจ้าสาวสมความเป็นเจ้าสาว
ใช่
ใช่ค่ะก็คือยังดีใจที่โนตเองก็เหมือนให้ no limit ให้เนวาดทุกอย่าง คืออยากทำให้มันออกมาเป็นเหมือนงาน
ใช่
art แล้วก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งอะค่ะ คือไม่ได้อยากทำให้เหมือนเป็น wedding ทั่วไป
ใช่คือรู้สึกว่าพอแบบเป็นงานวันสำคัญของพวกเราทั้งคู่ก็อยากจะได้ความที่แบบว่าสุดโต่งอะไรบางอย่างที่แบบว่าพวกเราทั้งสองคนนะมีอยู่ในตัวก็เลยคิดว่าถ้าไปแบบเรียบๆง่ายๆสีน้อยๆก็อาจจะไม่ใช่พวกเราสักเท่าไหร่แล้วคิดว่าทุกคนก็ expect แล้วก็คาดหวังอะไรที่มันแบบประหลาดประหลาดหลุดๆจากพวกเราอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันออกมาจริงๆเกินฝันนะเกินที่เราคิดกันไว้ตอนแรก
อืม โนตร้องไห้โนตน้ำตาไหลตอนมาเห็น setting
ใช่เมื่อคืนเดินลงมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพตอนที่แบบเออมันแค่สเกจอะเราก็ว่ามันเจ๋งแล้วนะแต่พอมันเห็นของจริงแล้วก็ทำออกมาได้มันแบบ
มันเก
มันิเกินกว่าเออเกินกว่าที่เขา
น
ขายเอาไว้อะ
คือไม่ว่าจะเป็นไอตัวอโนะหรือตัวเค้กเองอะค่ะ เราก็จะมีกิมมิคต่างๆ คือเราก็ไม่ตัดเค้กเราจะสาดสี หรือตัวหมีข้างบนมันก็คือวาดขึ้นมาแล้วก็ปั้นมันขึ้นมา
ใช่คือแล้วด้วยทุกอย่างเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากคนที่เรารู้จักและคนที่เรารักหมดเลยอย่างเช่นแบบเนี่ยทีมจัด
ใช่
prop เหล่านี้ก็แบบของทางกรุงชิงเนาะก็คือแบบตั้งแต่งานมั่นแล้วเรารู้สึกแบบถูกใจพี่ๆเขามากเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โหไหนจะเป็นพี่เปิ้ลอีกที่แบบ wedding planner ของเราที่แบบว่าช่วยจัดทุกอย่างให้มันแบบลงตัวแล้วก็แบบเป็นไปได้อะเพราะว่าเอาตอนแรกที่เริ่มจะจัดงานตั้งแต่ขอกันเมื่อสองปีที่แล้ว นึกไม่ออกว่าจะจัดงานออกมาสเกลขนาดนี้หรือว่ามีความบ้าบอขนาดนี้
ยังไง
ได้ยังไงเออพี่ๆเขาก็เหมือนแบบรับฟังแล้วก็ทำให้มันเกิดมาเป็นความจริง
มันเกิดขึ้น และอีกอย่างก็คือที่น่ารักก็คือเราหนูเองก็ได้ชุดนี้มาจากวันนัสเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถูกใจกันตั้งแต่ชุดไทย แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดเดินเข้าอันนั้นก็สำคัญมากจากพี่ออมดิษยาที่เป็นพี่สาวของเราสองคน ชุดนั้นนะคะเนะก็คือได้ร่วมทำกากเพชรในชุดแต่งงานตัวเอง
อ่าใช่
ก็รู้สึกเหมือนแบบจะมีสักกี่คนที่ได้ลองประดับหรือได้ลงมืออะไรในชุดที่เป็นวันสำคัญของตัวเอง ก็ต้องขอบคุณพี่ออมมากๆที่แบบมอบของขวัญแล้วก็มอบโอกาสเนะที่ได้แบบอุ๊ยมาร่วมทำกับดิษยาเลยนะ
ใช่คือ
ขอย้อนไปนิดนึงที่เจ้าบ่าวบอกว่าร้องไห้เราเคยคิดไหมว่าผู้ชายอย่างเราจะต้องมาร้องไห้กับงานแต่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ในงานแต่งเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะแต่ไอ้คืนเนี่ยไม่คิดว่าจะร้องไห้แค่
เนเนไม่เคยเห็นนนท์ร้องไห้อ่ะ
เออใช่เราต้องเห็นสภาพตอนที่เดินเข้าไปอ่ะคือมันมันยัง มันยังไม่ได้ครบแบบเนี้ยมันยังเลอะเลอะเทอะเทอะอยู่นั่นแหละแต่แค่แบบเข้าไปแล้วแบบความรู้สึกแล้วเห็นคนตั้งใจด้วยเห็นทุกคนแบบขยันขันแข็งวางชงวางฉากค่อยๆปานีตใส่ดอกไม้มันรู้สึกแบบมันประทับใจไงแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหทุกคนแบบมาช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ยิ่งเนี่ยค่อยๆได้
เออ
message รู้ว่าใครกำลังจะมาเนี่ยว่าพี่ๆก็จะค่อยๆเข้ามาเจอกัน
โอ้แล้วก็ปลื้มใจกับพี่เพรสทุกคนนะคะ เห็นข่าวลงกันเยอะเลย หนูเลยแซวว่าพี่ชอบของแปลกเนาะ
อย่างวันนี้มาถึงวันจริงแล้วเรารู้สึกยังยังตื่นเต้นหรืออะไรไหมคะหรือว่าโล่งสักนิดนึงแล้ว
ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับอ่ะ ยังตื่นเต้นกระสับกระส่ายแบบเอ้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะทำยังไงเราจะเออเดินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบมันก็มีแบบหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำในวันนี้
อืม เนยอยากเห็นหน้าทุกคนตอนเห็นฉากข้างในตอนที่มัน lighting ทุกอย่างเสร็จแล้ว
อืมใช่
แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุก after อยู่ด้วยกันนอนเยอะๆนะคะ
อย่างวันนี้ในงานจะมีความพิเศษอะไรบ้างไหมคะกิจกรรมในงานอะไรอย่างเงี้ย
เนว่ามันพิเศษทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเพลงเดินเข้า เพลงตัดเค้ก มันก็จะมีเพลงที่โน้ตเหมือนแต่งแบบมีเนะเป็น
ใช่
inspiration ด้วย
เพลงที่แบบสำหรับงานแต่งงานจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออมีเพื่อนๆศิลปินที่แบบมาช่วยร้องเพลงที่มาด้วยใจกันเลยจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบว่าเออแขกแต่ละคนที่ก็เดี๋ยวจะมีมาร้องเพลงใน
ใช่
after party ด้วยอะไรเงี้ยก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็แน่นอนเออ เค้กเนี่ยอย่างที่เนะเมื่อกี้เกริ่นไปมันก็จะมีการสาดสีแทนซึ่งผมก็ยัง ยังยังกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีแจกทองด้วยนะครับสปอนเซอร์จากพีมาโกนะฮะสำหรับ
โยนดอกไม้กลัวคนไม่ดอกไม้
เพื่อน คนโสดสาวโสดนะเออใช่ตอนโยนดอกไม้ใครได้ไปก็จะมีได้ทองด้วยนะครับ
สรุปพี่พี่
ใครโสดบ้างครับ
เหมือนเราเนี่ยอยากจัดงานที่แบบไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
จน ไม่ไม่อยากจะคิดว่าโกมันมันต้องไม่เหมือนใคร แต่อยากเอาความเป็นเราใส่ลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็พิเศษหมดไม่ว่าจะชุด after ก็ก็น่ารักอีก
อ่าใช่ได้สไตลิสต์จากพี่พลอยมาช่วยทำก็โขนมากๆชุด
โอ้
after
เสร็จกันแบบเมื่อคืนเลย
อ่ะขอถามชีวิตคู่ว่าเราเราแต่งกันไปแล้วสองปีนะคะเป็นไงบ้างคะชีวิตหลังแต่ง
จริง ๆแล้วตั้งแต่หลังมั่นเราก็ยังไม่ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
คือหลังจาก
แต่ว่าหลังจากนี้ค่อยค่อยว่ากัน
แทบ ใช่คืองาน
ยุ่งมาก
งานเยอะมากเอาจริงๆคือช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พอแบบงานเอ่อแต่งเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ย คิวแน่นกันทุกวันแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
โนตเขาบอกเขา break record นะคะ เขาแต่งเพลง สิบห้า เพลงภายในเดือนเดียวแต่งในเดือนแต่งงาน
ใช่ครับ
เขาไม่เคยแต่งเพลงเยอะเท่านี้มาก่อนในหนึ่งเดือน
ใช่แล้วผมก็มั่นใจว่าคนที่มางานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาตามงานนะไม่ไม่ใช่คน <laughs> นอกจากแสดงความยินดีจะมาแบบอย่าลืมงานผมนะเออ
งานเสร็จยัง
คือเราทุ่มเทมากเพื่อที่จะให้เราออกมาภายในหนึ่งเดือน
ยังไงนะครับ
ก็คือสิบห้าเพลงในหนึ่งเดือนนี่คือเราทุ่มเทมาก
อ๋อทุ่มเทมากครับช่วงนี้กระเป๋าตังค์แห้งมากครับ <laughs> ต้องต้อง เร่ง income เข้ามาครับตอนนี้
เดี๋ยวเราช่วยนะ
แต่ว่างานแต่งหมดไปเยอะไหมคะ
หมดไปเยอะไหมเหรอครับก็
นิดนึงอะ
ก็เยอะนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ไม่ไม่โกหกแต่ว่าก็ก็รู้สึก อิ่มใจมากกว่ารู้สึกว่าคือด้วยความที่ผมกับเนยเองไม่ใช่คนที่แบบจะซื้อแบบโอ้แบรนด์เนมของแพงๆหรือไปเที่ยวแบบ jet set นั่ง first class ซื้อรถหรูหราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้ากับพวกงานอย่างเงี้ยเออเรา
ไม่ใช่
spend ได้เรารู้สึกมันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับพวกเราเราก็แบบว่าเต็มที่
จริง ๆ อยากยกกลับบ้านด้วยนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ข้างในจะมีแบบมี prop เพิ่มอะไรเงี้ยเราก็วางแผนแล้วอ่ะเดี๋ยวบ้านใหม่เราตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หรือดอกไม้นี้จะไปอยู่สวนหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะยกกลับไปให้หมด
มันน่ารัก
มันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา
ใช่ หิวอ่ะ
นี่ยังไม่ได้มองแบบตั้งใจกันเองเลยนะตอนนี้
ทางด้านเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้เป็นยังไงคะจัดเต็มกันไหมใครมากกว่ากัน
โห ต้อง
เพื่อนเจ้าสาว ทุกคน
สามสิบคนครับเพื่อนเจ้าสาวสามสิบคน
เพื่อนเนฟบินมาจากเมืองนอกเกือบยี่สิบคน เราก็แบบเนี่ย
คือตอนแรกปกติงานแต่งก็จะมีฉากแบบเพื่อนเจ้าบ่าวฝั่งหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวฝั่งหนึ่งใช่ไหมยืนบนเวทีอันนี้ผมบอกเลย
แย่
ถ้าจะเอาให้หมดอ่ะมึงต่อเวทีรอเลยทั้งนั้นนะ
เวทีพัง
<laughs> คือไม่พอจริงๆรวมกันหมดนี่เกือบหกสิบคนก็เลยแบบเออ แยกแยกกันอยู่แล้วกันอะไรอย่างงี้ส่วน
คือวันนี้เพื่อนๆก็คือเตรียมพร้อมเต็มที่กันเลยทั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าพูดขำๆได้ปะเพื่อนตอนเด็กคือแบบดูดไขมันแทบทั้งกลุ่มเพื่อมางานล้อเล่น <laughs> ไม่ล้อเล่น
ไปซูมไปซูมมาว่าคนไหนเพื่อนตอนเด็ก
เพื่อนตอนเด็กขำว่ะกูสู้ดาราไม่ได้อะ
เออใช่
ค่ะขอถามนิดนึงเรื่องแผนที่จะมีเบบีที่สองปีค่ะเตรียมความพร้อมกันยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวคงต้องฝากไข่หลังจากนี้ค่ะ
ใช่
แค่นั้นเอง
อยากมีลูกสาวครับ
<laughs>
<laughs> อยากมีลูกสาวชอบชอบ
อยากมีหนึ่งคนเท่านั้น
อ่าใช่เนี่ยเป็นลูกคนเดียว
สรุปได้ลูกชายมีสองคนยุ่ง
ได้แผนฮันนีมูนไว้ยังคะเห็นก่อนหน้านี้บอกว่ายังไม่ได้กัน
ไม่ได้เลยนะคะ
ฮันนีมูน
ฮะ
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน
อ๋อยังเลยค่ะ ยังไม่มี plan ค่ะ
อ่า
แปลว่ายังต้องเสียเวลาอีกหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวมีไปอังกฤษค่ะ แต่คุณแม่ไปด้วย Family ไปด้วย
เลยยังไม่เรียกว่าฮันนีมูนเป็น pre ฮันนีมูนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฮันนีมูนจริงๆอีกทีนะฮะ
อย่างพอพอได้แบบเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนจากตอนที่เป็นแฟนกันไหม
ยังค่ะ ยังไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นสถานะอะไร ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เติมเติมเต็มรอยยิ้มให้กันแค่นี้ก็พอแล้ว
จริง
อ่ะคำมั่นเอาของคำมั่นสัญญานิดนึงคู่เราเป็นยังไงบ้าง
คำมั่นสัญญา
เอามาสัญญาใช่ ก็อย่างน็อตก็สัญญาว่าจะดูแลเนะให้ดีที่สุดตลอดไปแล้วก็นอกจากดูแลแล้วคงจะเป็นเรื่องของการแบบ support ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟแล้วก็เส้นกำลังจะ ไปในอนาคตเพราะผมรู้สึกว่าที่แบบว่าเนะเนี่ยที่เป็นแบบทั้ง artist เป็นทั้งแบบ YouTube ด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายอาชีพมากๆเลยของเขาเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตมากๆในเส้นทางอาชีพเนี่ยแล้วผมก็พร้อมที่จะ support ทุกอย่างที่เขาทำแล้วเขาชอบแล้วเขาก็รักผมก็จะรักสิ่งเหล่านั้นไปด้วยเช่นกัน
ส่วนเนกก็จะสัญญาว่าจะทำให้น็อตหัวเราะแล้วก็ตลกตลอดไป
แล้วก็จะร้องเพลง Getsunova ทุกเพลง
เขาเครียดมาเยอะแล้วนะคะ เราต้องเป็นชะนีสมัยใหม่ เราสร้างรอยยิ้มนะคะ และเราจะไม่ทำให้เธอเครียดค่ะ
เหนื่อยไหมคะเจ้าสาวดู alert ตลอดเวลาเลย
เจ้าสาวอะไรนะ
ดู alert ตลอดเวลาเหนื่อย เธอเหนื่อยไหม
เหนื่อย อ๋อเราเหรอเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยบอกคนอะ
เขาชอบเขาเป็นคนเครียดจริงๆแล้ว
คนที่ alert อะเหนื่อย <laughs> ใช่ เราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย แรงเหลืออยู่ฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บ
เออ